สีประมาณไหนเข้ากับเราเมื่อตอนเราแต่งหน้า มีผลอะไรกับการใช้แสงให้หน้าเราออร่าพุ่งก็จะมีอีกประเภทหนึ่งอย่างลูกศิษย์ครูอย่างเงี้ยในวันที่ทำออนไลน์เขาก็จะแต่งหน้าแบบในระดับหนึ่งอะเพื่อทำออนไลน์ แต่วันที่อยู่บ้านหรือวันที่ทำอีกบทบาทหนึ่งอะวันนั้นอะไม่แต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าเยอะ แต่งเยอะกับแต่งน้อย เออ มีอย่างนี้เหมือนกัน เวลามาค่ะทำการทดสอบอะสามารถได้รับคำตอบแบบสีในเวอร์ชันแต่งหน้ากับไม่แต่งหน้าได้ ซึ่งปกติเวลาคนมาทำการทดสอบกับครูอะค่ะครูก็จะให้ทั้งแบบผิวตามธรรมชาติไม่แต่งหน้า เพื่ออะไรรู้พื้นฐานโทนสีในวันที่เราไม่แต่งหน้า แล้วก็แบบสีผมสีตา สีอะไรตามธรรมชาติเนี่ยเราอยู่ฤดูไหนกลับพอมาทดสอบถ้าแต่งหน้าครูก็จะทดสอบโดยที่แต่งหน้าแบบนั้นเลย สีประมาณไหนเข้มสว่างหรือฤดูไหนที่เข้ากับเราเมื่อตอนเราแต่งหน้าแต่อย่างตัวอย่างของลูกศิษย์ครูพอแต่งหน้าทำการทดสอบอะสีที่ bright คือ spring แต่ถ้าไม่แต่งหน้าคือ autumn เห็นไหมก็ได้คำตอบกลับไปผิวมันก็แบบสดใสโดยที่ไม่ต้องแต่งอะหรือแค่ทาลิปอันเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเอาอยู่ออร่าได้เอาวันไหนมาทำออนไลน์ แต่งหน้าจะมีผลอะไรกับการใช้แสงให้หน้าเราออร่าพุ่งสุดท้ายแล้วคือปรับได้ทั้งสองแบบเลยเราจะได้ไปเลือกได้นะคะ วันหน้าสดแล้วก็สดอย่างมั่นใจผิวออร่าได้ ในวันที่เราแต่งหน้าใช้ชีวิตปกติออกข้างนอก สีแต่งหน้าควรจะประมาณไหน เสื้อควรจะประมาณไหนเห็นไหมคะ